แมนยูเพราะอะไรตามผมมาครับ คือผังผู้เล่นของทั้งสองฝั่งเนี่ยแมนยูเนี่ยเตะ ไม่มีเปลี่ยนเลย ไม่มีเปลี่ยนนะครับก็แน่นอนดอกูเขาเจ็บก็เจ็บไปคุนย่าก็ลงเล่นบรูโน่เอ็มโมคุนย่าเนี่ยเขาสลับกันเล่น
ဘက်ထရီ ပြန်လဲ service ဘက်ထရီ ပြန်လဲ service
เล่นได้นะเล่นหน้าได้บางคนไม่เอ็มโมซ้ายคุนย่าก็เป็นตัวเป้าก็ประมาณนี้ส่วนสเปอร์ของโทมัสแฟรงค์เนี่ยเล่น 4-3-3 อย่างที่เมื่อวานคาดการณ์เอาไว้วิคาริโอแล้วโรเมโรมาเล่นเซนเตอร์แบ็กคู่กับฟานเดอร์เฟนอากิเกรแบ็กเป็นเสมอมีค่อนข้างสูงนะยังคิดว่ามีค่อนข้างสูง โอกาสลิเวอร์พูลชนะ กับแมนซิตี้ชนะผมว่าพอๆกันทั้งคู่มีจุดบอดพอๆกันลิเวอร์พูลไม่ค่อยชัวร์แมนซิตี้ก็อาจจะเป็นครึ่งหลังมักจะล้าอ่อนแรง
ဒီဦးစေ ထဲ ဖေးစေထဲရ
เกมไม่ต่อเนื่อง นะครับซึ่งผมว่าตอนนี้การนำ9แต้มเนี่ยมันก็สร้างความยากลำบากให้กับเป๊ปความกดดันมันเกิดขึ้นเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่า
နော် ကျွန်တော်ပြဆိုင်ပြီ
จากนี้เป็น9เสมอก็จะเหลือ8นะถ้าแพ้ก็ยังเป็น9ใช่ไหมแพ้มีโอกาสไม่มีไม่ใช่ไม่มีตอนนี้เอกิติเก้กับเวียสก็กำลังเข้าฝักก็จะเป็น2นักเตะที่จะโดนผู้เล่นแมนซิตี้เนี่ยจัดการนะเป็นเกมที่ผมเชื่อว่า เป็นจังหวะที่เป๊ปขอขุดบอลรอบมา
လက်မကြည့် ပြီးရော
ไม่ press แดนบนมากเล่นแค่แดน2พอให้ลิเวอร์พูลขึ้นมา press ให้ถ้าโดนก่อนเนี่ย ถ้าโดนลิเวอร์พูลถ้าเสียประตูให้แมนซิตี้ก่อนผมว่าแพ้เลยผมว่าน่าจะกลับมายาก
လက်မကြီး ဒါပနာ ဒါပနာ လက်မကြီးဆင်း လာပြောရလား
จะเป็นจุดนี้ แม้ว่าแมนซิตี้ในช่วงหลังมาเนี่ยมันจะเป็นทีมที่เสียประตูง่ายก็ตามแต่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมันจะเข้มข้นขึ้นเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลอย่าเสียประตูก่อน keyword ของผมคือถ้าเสียประตูก่อนแพ้เลยผมไม่คิดว่าลิเวอร์พูลจะกลับมาได้แต่ถ้าลิเวอร์พูลนำก่อนลิเวอร์พูลจะไม่แพ้
ဒီ ကြပြီး
แค่นี้เองนะครับ นำก่อนอย่างแย่คือเสมอไม่น่าแพ้ไม่น่าโดนแซง คิด
စေထေ ရေးတော့
ว่าแบบนี้นะคู่นี้ใครยิงประตูนำก่อน
ညာလို့မရ အိမ်မှာလက်ကလေးအိမ် မှာအိမ် ကလက်ကလေးတွေပြီ
มีโอกาสชนะสูง อีกทีมมีโอกาสแพ้สูงรอติดตามคุณผู้ชมพรุ่งนี้ก็มาดูเบื้องหลังกันว่า อาร์เนอร์สล็อตจะเสียท่าเป๊ปกวาร์ดิโอลาอีกเกมหนึ่งหรือไม่
ဟုတ် ပါခန်း လေးလေးစိမ့် မှာခန်း
นะครับในฤดูกาลนี้นะ
လက်ကလေးစီအနီအောင်ပတ် တယ်လို့
หรือว่าอาร์เนอร์สล็อตจะพลิกสถานการณ์ชนะแมนซิตี้มี 42 คะแนนก็ยังเกาะไปเรื่อยๆในพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกลาไปก่อนครับพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
တော့အဲ့တော့ပြောတော့
All New Suzuki Fronx.
ဟုတ်ပြီဟုတ်ပြီထုံးရလမ်းစားနော်
เรามองหลังการเลือกตั้งแล้วนะ
อืม
ใช่ไหมคะคือมองหลังการเลือกตั้งจะมีสองอย่างก็คือหนึ่งการจัดตั้งรัฐบาลซึ่ง
อืม
ဟယ်လို
ส่วนตัวมันคิดว่ามันคงจะไม่แบบเกินคาดอะไรต่อไปแล้วไม่ว่าจะอะไรกับอะไร
ရလား
อืมอืม
ถูกไหมเพราะเราได้บทเรียนจาก66มาแล้วถูกปะ
อืม
မာထူတော့
มันจะไม่มีอะไรที่แบบโหสุดขีดอีกแล้ว
ข้ามขั้วอะไรไม่มีแล้ว
คือ พอใจไม่พอใจไม่ใช่หัวข้อนี้
အေးဟုတ်ပြီ
อ่า
แต่จะไม่มีอะไรแบบช็อกหรือแบบ <gasps> ไม่มีแต่
ဟုတ် ပြီလာတော့
อาจารย์คิดว่ามันจะยืดเยื้อไหมในการจัดตั้งรัฐบาล
ก็ต้องดูว่าใครชนะ
มันจะเป็นยังไง
ถ้าเกิดพรรคประชาชนชนะ
อืม
ก็คงจะมีเรื่องยืดเยื้อเยอะใช่ไหมครับเพราะว่า
อืม
ทุกพรรคก็ต้องเมื่อพรรคประชาชนชนะทุกพรรคก็ต้องเล่นละคร
อืม
บทที่หนึ่งที่ต้องเล่นคือ จะเล่นบทต่อต้านพรรคอันดับหนึ่งทันทีหรือไม่ใช่ไหมครับถ้าเล่นบทต่อต้านพรรคอันดับหนึ่งทันทีเพราะเราก็เห็นแล้วว่าพรรคการเมืองหลายพรรคได้มีการพูดเอาไว้นะใครทำเนี่ยนะครับคุณจำไว้เลยนะถ้าออฟฟิศพรรคคุณเนี่ยคนไปบุกออฟฟิศคุณแน่มันคือหนังเรื่องเดิมนะครับเปลี่ยนตัวละครใหม่แต่ว่าคือหนังเรื่องเดิมมัน
อืม อืม
หนึ่งก็คือจะมีการตั้งแข่งไหม
อืม
สองถ้าไม่มีการตั้งแข่งจะทำอย่างไรเช่นแกล้งเป็นเล่น
ဟိုနည်း တော့တအား ကိုထားတယ်
อืม
บทเป็นคนดีเรา
อืม
ไอโฟนไหนหรอ
ไม่ว่าหรอกครับประชาชนอยากตั้งไปไม่ขัดขวาง
ตัวนี้หรอ
ဒီတော့ နေတော့ပြင် မှာ တော့တော့
แข่งไม่แข่งแต่ก็คงวิ่งพี่
อ๋อ
ถ้าไทยเจ๋งมันโทรมาพี่ไม่ต้องไปนะ
အာကူလေ ဟိုဘော လာတော့
พี่รู้อยู่แล้วนะนายว่ายังไงพี่รู้ใช่ไหมถ้าพี่ไปกับ
เรียนอะไรไอโฟน
พรรครัฐประหาร
ต้องเดี๋ยวเลยต้องแล้ว
หรืออันนี้ก็คือ 62เลยนะ
วิดีโอย้ายได้ค่ะเกมอะไรย้ายได้ค่ะ 100%
พี่ถ้าพี่ไปเนี่ยพี่รู้ใช่ไหม
ห้องต่อห้าปุ่ม
โอเค
พรรคจะโดนยุบ
อืม
62เหรอ
62มีการคุยอย่างนี้พี่รู้ไหมว่าถ้าพี่ไปพรรคจะโดนยุบ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ62คือการเล่นละคร
ကို အေးပြီးတဲ့ပန်ကဟို ရ
ว่า ให้อันดับหนึ่งเขาตั้ง
อืม
มันเนี่ยแหละถ้าพรรคประชาชนตั้งถ้าพรรคประชาชนชนะเนี่ยเจอฉากสองฉากหนึ่งนะครับไอ้ผู้แพ้เลือกตั้งจะตั้งสู้ไหมเล่นบทชั่วทันทีไหมหรือสองจะเล่นบทแอปนะโอ้ตั้งไปเลยตั้งไปเลยเคารพกติกาแล้วก็แอบคุยกันมันเสนออะไรมึงไม่ต้องตกลงมันจะชวนมึงไปมึงไม่ต้องไปเหมือนกับตอนเล่นเรื่องสวสกัดพิธาใช่ไหมครับโอ้ยเดี๋ยวจะช่วยเจรจาสวมาโหวตพิธาเดี๋ยวพี่ช่วยแน่เดี๋ยวพี่ช่วยแน่ถึงเวลาไม่ได้ช่วยแล้วอ้างผมเรื่องพรรคเราช่วยเจรจากับสวเต็มที่แล้ว
อืม อืม
นั่นแหละสองบท
จังหวะแรกสกัดด้วยเท้ามาก่อนนะครับไบโลครับแล้ว กูเตเรสยิงไม่ผ่านล็อกของวาสเกสครับ
ถูกมาเสาแรกโดนดักไปได้แวกลาตีไม่ไปไหนชิงจังหวะกันแล้ว ได้ซัดด้วยซ้ายไม่ได้กี้ครับ เบเนต จ่ายไม่ดีครับอาเซบอลมาดูว่าวิตินยาซัดเลยครับ
จากมุมแคบครับลูกนี้นะวิตินยา
ทางขวาตัวนอกมีที่ตรงนี้ตอนนี้อาครับดูจังหวะคอตเทลสนะข้อนี้เกินไป ยัง2-2อยู่